มาตามเวลารถเร็ว167เลย
ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลง จากขบวนรถด้วยครับขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีกันตังครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลง หรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร เนื่องอาจเกิดอันตรายที่ได้ เนื่องท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้นะครับ 7เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี เพชรบุรี ชะอำหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในการต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ